สวัสดีครับ เนทครับ
บอสครับ
แคทค่ะ
พวกเรามาจากทีม วังสมอ อ่าครับคอนเซปต์ของเราก็ คือคนเราอาจจะพลาดสร้างปัญหาไป แต่ว่าเราก็ต้องอย่ากลัว ปัญหาที่ตามมาต้องรู้จักแก้ไขแล้วก็เผชิญหน้ากับมันครับ อ่าครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจรายการ เอ เอ ซี พี Thailand Animation Contest ก็ครั้งหน้าก็อยากให้เตรียมตัวฝึกเขียน storyboard ฝึกทำฟรีโปรแกรม Blender GIMP Chaska ให้พร้อมนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้พวกนี้เป็นอาวุธในการทำสร้างงานแอนิเมชันครับ ขอบคุณครับ